สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Esmeralda นะครับผมในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางเอสเมอร์ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางเอสเมอร์นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Esmeralda ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางเอสเมอร์ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือคารีนะเพราะว่าตัวคารีนะครับสามารถรักษาระยะห่างจากเอสเมอร์ได้นะครับถึงจะไม่มากนะแต่ก็ยังพอช่วยได้นะแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับแล้วก็มี passive นะครับที่ค่อนข้างเหมาะเลยนะสำหรับการปิดเอสเมอร์นะครับแล้วตัวละครคารีนะครับก็เป็นนักยิงที่ค่อนข้างสมดุลนะครับในเรื่องของการเอาตัวรอดนะแล้วก็การจ่าย damage นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางเอสเมอร์ได้นะครับนั่นก็คือปาเซียนะครับผมเพราะตัวละครปาเซียนะครับมี skill ในการตัดเลือดนะซึ่งสามารถตัดเลือดได้ตั้งแต่ในช่วงต้นเกมนะครับทำให้เอสเมอร์เนี่ยจะเข้าไป fight ได้ลำบากขึ้นนะครับผมก็ต้องมานั่งระวังปาเซียด้วยนะเพราะถ้าโดนตัดเลือดมานะครับก็ทำให้เอสเมอร์เนี่ยไม่สามารถยืนใน fight ได้นานเท่าที่ควรนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเอสเมอร์ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Esmeralda นะครับผมไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วง และต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทางเอสเมอร์นะไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับโล่ผู้พิทักษ์งาทะเลคลั่งคาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเอสเมอร์ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางเอสเมอร์นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราเจอเป็นกินิเวียนะจริงๆ spell เนี่ยที่ผมจะเอามาใช้เนี่ยผมกะจะใช้เป็นจู่โจมนะครับแต่พอเจอกินิเวียเนี่ยผมก็เลยหยิบ spell ชาลามาด้วยความเคารพนะเพราะว่ากินิเวียเนี่ยมีโอกาสที่จะโดดโดนเราค่อนข้างสูงนะครับการที่เอาชาลามาเนี่ยก็ถือซะว่าเป็นการ save play ไปนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนกินิเวียโดดใส่เนี่ยเสียจังหวะนานมากนะครับและเอสเมอร์ที่ผมจะเอามาเล่นในตอนนี้ก็จะเป็นเอสเมอร์ damage นะครับและตอนนี้เราเจอฮาริสด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฮาริสเนี่ยค่อนข้างกลัวเอสเมอร์เลยนะครับยิ่งเกาะขาวเยอะๆนี่เอสเมอร์ยิ่งชอบนะครับ ส่วน EXP lane ของเขาเป็นจูล่งนะซึ่งเราก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าจูล่งเนี่ยเป็นจูล่งกระตุ้นด้วยนะ damage ก็แรงอยู่แล้วนะจูล่งกระตุ้นนะครับ ยิ่งมีไอเทมนี่อย่างแรงนะ แต่ขอสักทีนึง โอ้โหแล้วโดนจิ้มมา แรงไปเปล่าพี่ คือกะจะลองแค่แบบผ่านๆนะครับแต่โดน damage มาเยอะมากนะเมื่อกี้ จูล่งเอาปู EP ไปนะ และฮายาไม่ลงล่างนะครับฮายาเขาไปเอากลางนะ จูล่งขึ้นไปเพื่อน ต้องตามครับ
これを私に？
และน่าจะไปงัดนะ เดี๋ยวหลอดโดนงัดไปทีนึงครับต้องไปรับครับ ฮายามาน่าจะเล่นสุดครับบัฟส้มเรายังไม่เอาด้วยนะ ล้างไปก่อนครับเอาชัวร์
手を引きなさい。
สวยเพื่อนได้ฮายา
甘い死を。
เอาต่อนะกินิเวียหนีออกไม่ได้แล้วนะครับ
あなたは死ぬのよ。
แล้วเดินมาโดนจูล่งจ้วงต่อเมื่อกี้โอ้โหอย่างเสียเลยนะครับอุตส่าห์ได้ทั้งฮายาแล้วก็ได้ทั้งกินิเวียมานะ แต่เพื่อนเปิดเต่าเลยครับ เราพยายามโซนเต่าให้เพื่อนนะก็ EP เลนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าพยายามอย่าติดเลนมากนะครับ
私のことは警戒しなくていいから。
และเลเวล4แล้วครับเรามี ulti นะ และเหยียบโดน2คนครับอย่างสวย
いい子にしていないからよ。
ทางอื่นมี buff ม่วงนะน่าจะไปเอาจากเดียหลอดเรามานะครับแล้วก็ตัด buff เขาเลยนะ ทางอื่นคือป่วนอยู่แล้วนะครับเรื่อง buff นะถ้าเจอชางเอ๋อแล้วโดนขโมย buff เนี่ยไม่แปลกนะครับเพราะพี่แก ulti สาด buff แน่นอนอยู่แล้วนะ
この酒場の前のオーナーは大悪党だったわ。
โอ้โหแล้วมอสโคเราโดนฮายาไปก่อนแต่ได้ฮาริสนะ
私の知り合いでもあるのよ。
และไม่มีใครเดินมานะแถวนี้
隠したままの方がいい秘密もあるのよ。
ดึงโดนไหมเพื่อนโอเคไม่โดนไม่เป็นไรนะเพราะว่าก็ไม่ได้ดึงโดนกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับเราขึ้นมาแบบว่าเผื่อได้นะ ถ้าได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
手を引きなさい。砂漠は借りを忘れない。
ข้างล่างสบายนะจูลง โอ้โหแล้วโดนหลอก ดักได้ครับ
手を引きなさい。
โอ้โหแล้วหลบทุกอย่างครับหลบทุก skill แต่ไม่รอดนะเพราะว่าหลบซิซิเลียมาเมื่อกี้เนี่ยเขาต้องถอยหลังกลับนะครับเพราะจะทำให้ไม่โดน
甘い死をあげる。
skill 2นะแต่ก็มาโดนเราแทนนะ
警戒しなくていいから。
buff ม่วงเขาอีก6 วินะครับเต่าใกล้เกิดนะไม่รู้ว่าฮายาเขาเข้า
手を引きなさい。
buff ม่วงก่อนหรือเปล่านะหรือว่าจะรีบเข้าเต่าเลยนะครับ
怖がらないで。
เราก็รีบไปโซนเต่านะ
もっと近くに。
ดูลงล่างครับอย่างนี้สบายนะ น่าจะได้เต่าครับ
私はこの罪深い地で生きる砂漠の棘よ。
แล้วมอสโคบโดนฮะ โดนฮาริสเพื่อน แต่เราลูดไงก่อขาวเยอะเหรอฮาริส
An enemy has been slain.
พยายามมาสองๆนะครับ
あなたは死ぬのよ。
ข้างล่างจูล่งดันยาวนะครับคือกะไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมเกมนี้เพื่อน
Our turret has been destroyed.
ต่างได้ buff ม่วงอีกแล้วนะ
Request backup. Initiate retreat. Our turret is under attack.
แล้วรวบมาอย่างสวยโอ้โหจังหวะนี้อย่างพลาด ulti พลาดนะ โอ้โหเศร้าจัดครับต้องขอโทษเพื่อนเลยนะ โอ้แล้วดูทรงผมตายด้วยไง โอ้โหช็อตนี้
砂漠のバラは
ดูยี่ผมควรที่จะรอเพื่อนใช้ skill ก่อนนะผมรีบจ่าย ulti ไปครับ แบบนึกว่าโดนไงมั่นใจครับ แล้วปาหอกโดนด้วยมอสโคบอย่างเอา ได้ฮายามานะแต่จะรอดจากฮาริสหรือเปล่า เดี๋ยวเราสั่งโจมตีครับทางอื่นได้นะเรามี ulti ครับ
砂漠のトゲよ。いい子にしていないからよ。
ตีป้อมเลยเพื่อนเดี๋ยวเราไปการล่างนะ ข้างบนเสียไป2คนครับ
もうそんなにサービスしなくていいの。
อยู่หรือเปล่าจูล่งไม่อยู่นะจูล่งขึ้นไปแล้วนะครับ
砂漠は借りを忘れない。
Our turret has been destroyed.
この酒 場の前のオーナーは大悪党だったわ。私の知り合いでもある。やっ
เดี๋ยวต้องเคลียร์สักเวฟหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวจูล่งเขาดันเพลินนะครับ จูล่งกลับมาแล้วเพื่อนเปิดเต่าได้เลยนะ
Gather at the turtle! Our turret is under attack.
และกินิเวียพร้อมโดดเรามีล้างครับ ไม่ค่อยกลัวนะ
私のもの。
ฮายาไม่ได้เต่าครับ และเหมือนจะไปเลยนะ ต้องกลับไปการครับ
手を引きなさい。
ยืนรอไปก็ไม่ได้อะไรนะ
恋は危険なゲームよ。
จูโล่งอยู่แมลงครับ แล้วจูโล่งเขาสวน
私のことは警戒しなくて。
แล้ววิ่งจูไปแล้วนะจ่ายอันตินะ
この酒場の前のオーナーは大悪党だったわ。
เดี๋ยวเราเคลียร์คีปลึกเลยนะครับเพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับ
知り合いでもある。
เพราะว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างป่วนได้นะ
オーレ、手を引きなさい。砂漠のトゲよ。
โหและฮายาอย่างแรงเขามาหมดนะครับ ข้างบนน่าจะได้นะเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้กันเยอะนะครับ กินิเวียโดดไม่โดนนะ อยู่ลงล่างครับ
黄金は悪魔の私のもの。
และได้หรือเปล่า โดดไม่โดนหนึ่งทีโอ้โหแล้วเขาส่งอีโมจิใส่เกินนะเราก็ส่งคืนไปหน่อยนะเป็นการทักทายนะครับ
オーレ。悪いわね。
แล้วเดี๋ยวรอสั่งโจมตีครับได้นะ
砂漠のトゲよ。
โอ้โหโดนงัดมาก่อนเพื่อนต้องต่อนะเรารับต่อไม่ไหวครับ แล้วกดกระตุ้นดูดเลือดสู้ไปครับ มีเซซิเลียนมาต่อ น่าจะได้นะ
戻ったら
สวยครับ
一杯
ต้องเข้าถึง3คนนะเพราะว่าพี่แกกดกระตุ้นทีดูดเลือดอีกนะครับ
Launch attack!
私のもの。
Launch attack! Request backup! Our turret is under attack.
แล้วมอสโขบโดนไปครับคาป้อมนะ
Your team initiate retreat.
手を
เรารอรับเดียหลอดอยู่นะครับเราไม่ปล่อยเดียหลอดเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับ อ้าวแล้วดึงโดนอย่างสวยครับ มีล้างนะไม่ต้องห่วง
欲に目がくらんだ愚か者。
ไล่สุดครับ กินิเวียจ่ายฟิก ตามได้ไหมซิซิเลียน โอ้โหไม่ทัน
An ally has been slain.
ข้างหลังได้นะ
私のもの。
สวยครับได้ฮาริสมาหนึ่งคนถือว่าดีนะ
乱暴しすぎたかしら。
ฝากไปดูหลอดต่อนะฮายาเขาทิ้งไปแล้วนะครับน่าจะไม่มีใครนะครับ ดูลงล่างด้วยนะ
手を引きなさい。
เราบนสวนไปก็ได้นะครับ
お仕置きがいる。これでお行儀よくできる。
ทางเอ๋อจ่ายจู่โจมหนีไปนะครับ
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
อันติเคลียร์คีปครับ
お行儀が悪いわね。手を引きなさい。
กินิเวียมาโดดไม่โดนครับอันนี้คือโดดสุ่มเลยนะ บัฟโซ่ไมวอตโคบ
やっ。
เหมือนเพื่อนจะไม่เอานะครับไม่เอาก็ถอยนะ เราตีกันเองจะช้าเอานะครับ เดี๋ยวโซนให้เพื่อนอย่าเพิ่งรีบเข้านะให้เราเข้าก่อนนะครับ
私はこの罪深い地で生きる術を砂漠の棘よ。
จะได้กินิเวียมาก่อนฮาริสต่อนะ
ああしよう。
โอ้โหมาเจอฮายา
終わっていないわ。
อย่างน้อยก็ดีนะที่เราได้กินิเวียมาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวผมกลัวว่าเขาจะโดดเพื่อนเราหมดนะ โดดหมดนี่คือเสียจังหวะแน่ๆครับเขาน่าจะสวนเราได้นะ
手を引きなさい。
และรวบโดนกินิเวียครับ ulti เลยเหรอ ไม่ไรครับฮาริสได้นะ แหลมๆเลยฮะฮาริสอ๋อเขาไปดักหลังกัน2คนนะครับ สวยเพื่อนเดี๋ยวเราตามฮายาแทนให้นะ ฮายาอยู่ข้างล่างครับ เอาแล้ว ulti แล้วด้วย ulti แล้วอย่างนี้ กลับไหมกลับเงาไหม กลับเงาครับ ไล่ต่อนะเอาแล้วเพื่อนเจอ
欲に目がくらんだ愚か者。
ฮายาเขาไม่มี skill อะไรแล้วนะแต่เขายังแรงอยู่นะครับซิซิเลียนเกือบโดนปิดไปนะ
手を引きなさい。手を引きなさい。
ดึง creep ไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปครับ
怖がらないで。もっと近くに。
ฮาริสหลบมุมดึงนะ ปาป้อมได้ไหมเพื่อนเขาหลุดมาแล้วนะคนเดียว
あなたは死ぬ運命。私のもの。オーレ。
手を引きなさい。
แล้วมาเคลียร์ creep คนเดียวครับไม่คุ้มเลยนะต่อได้เพื่อน มีล้างครับ
黄金は悪魔を
แล้วลูดอย่างแรงจูลงแรงไป
バラは
โอ้โหแล้ว damage แรงจัดนะกดกระตุ้นมาแน่นอนครับเมื่อกี้
再び
Is under attack.
แล้วฉางเอ๋อลึกไปไง
お仕置きがいいわ。
อันนี้น่าจะติดประมาทนะฉางเอ๋อ
Gather up the Lord!
Initiate retreat.
砂漠のトゲよ。
โดดต่อได้นะได้ฮาริสครับ แล้วโดดทีเดียวฮาริสเกือบตายนะครับก็ไม่แปลกนะเอสเมอร์ damage นะครับแล้วออกเป็น damage ล้วนด้วยนะครับ
乱暴しすぎたかしら。
เดี๋ยวต้องหาฮายาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่แกน่าจะมาล้านหลอดเอานะ
Our turret is under attack.
สวยครับ
Our turret has been destroyed.
อ้าวแล้วฮายากลับเงาไปข้างหลังด้วยตามต่อครับ
こんなに強かったのね。
Is under attack.
แต่ไล่สุดครับฮายาไม่มีเงาแล้วนะ
Killing spree.
いい子にしていないからよ。
Launch attack.
จังหวะนี้ต้องรีบเคลียร์ creep นะครับแล้วก็ต้องรีบไปกลางนะไม่งั้นเดี๋ยวทางเขาลูดหมดนะครับ
本心を聞き出すには、罪砂漠のトゲよ。
อ้าวแล้วโดดโดนจูโล่งไง
あら、乱暴しすぎたかしら。
และฟิกดึงจังหวะนี้อย่างสวยครับสวยจริงนะฟังโก้ต้องชมนะครับจังหวะนี้
この酒場の前のオーナーは大悪党だったわ。
ระวังกินเวียโดดนะเพื่อน
私の知り合いでもあるわよ。私のもの。やっ、これは私の。
เอาแล้วโดดโดน3ครับแต่ไม่เป็นไรนะมอสโคบเราไม่โดนนะครับ
お行儀が悪いわ。
ตีป้อมเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวชางเอ๋อเขาเอาคีย์หมดนะ
砂漠のトゲよ。
คีย์ชุดใหม่มาพอดีครับจบได้นะ ตอนนี้กินิเวียเขาโดดค่อนข้างแม่นนะครับก็คิดถูกเลยนะที่เอาล้างมานะครับและการที่เราหยิบเอสมือมาเนี่ยทำให้ฮาริสเนี่ยเล่นยากระดับหนึ่งเลยนะ ต้องบอกว่า damage เราเนี่ยเริ่มแรงจัดแล้วนะขาด item อีกแค่ชิ้นเดียวเองนะครับจะเต็มแล้วนะตอนนี้ค่า12นะครับตาย4แล้วก็ assist 12นะทำ damage ไป 82,000 นะถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะตีป้อมไป 1,700 นะครับผมแทงไป 61,000 นะแล้วก็เข้าร่วม fight 69% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.